คนเกิดปีมะโรงหรือว่าคนเกิดปีมังกรหรือจะเรียกว่างูใหญ่ก็ได้นะครับ คนปีมะโรงนี่เป็นคนที่มีลักษณะพิเศษครับเขาเป็นคนที่ว่ามีทิฐิ มีการแสดงออกที่เกินความพอดีแล้วก็ไม่อดทน อย่างไรก็ตามแล้วไม่ว่ามังกรจะพ่นไฟออกมาหรือว่าสร้างความรำคาญใจให้เกิดขึ้น แต่ว่าคนปีมะโรงก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ เป็นคนที่สนุกสนานมีความตั้งใจที่แน่วแน่ครับนี่คือข้อดีนะฮะของคนเกิดปีมะโรง แล้วก็เรียกร้องที่จะอยู่บ้านมากกว่าต้องการออกไปเผชิญกับความซ้ำซากจำเจของชีวิตในทุกๆวัน โดยทั่วๆไปครับคนปีมะโรงเนี่ยต้องพึ่งพาตนเองครับ แต่เขาก็สามารถปล่อยพลังงานจำนวนมากออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนอื่นได้ จุดนี้แหละครับแสดงว่าเขาเนี่ยเคลิบเคลิ้มไปตามคนอื่น จนทำให้เขาเนี่ยเกิดความเหน็ดเหนื่อยสูญเสียแรงกระตุ้น หรือว่าสูญเสียความสามารถในการพิจารณาสิ่งต่างๆนะครับ